เป็นฝ้ามีอาการแสบหน้าจะทำอย่างไรดี ข้อแรกนะคะ ให้ดูก่อนว่าช่วงนี้คุณมีการเปลี่ยนครีมใหม่หรือเปล่า และครีมใหม่ที่ใช้เนี่ยเปลี่ยนปุ๊บมีอาการเลยว่าแสบๆยิบๆที่ใบหน้า อันนี้ให้สันนิษฐานว่าอาจจะมีครีมแรงหรือว่าสารอันตรายอยู่ในนั้นนะคะ ให้งดใช้ทันที พักหน้าค่ะ พักประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน ไม่ใช้อะไรเลย แล้วดูว่าผิวหน้าจะดีขึ้นไหมนะคะ ถ้าดีขึ้นแสดงว่าตัวที่คุณใช้นี่แหละค่ะ ตัวใหม่มีสารต้องงดใช้ทันทีนะคะ ข้อที่สอง ช่วงนี้มีการขัดสครับหรือว่าพอกผิวหน้าหรือเปล่า เพราะว่าสารประกอบบางอย่างส่วนผสมบางอย่างที่นำมาใช้ก็มีกรด มีฤทธิ์เป็นกรดก็จะกัดให้ผิวหน้าบางไวต่อแสงได้ก็อันตรายเช่นกัน ด้วยความปรารถนาดีจากKETHYนะคะ ใครที่ผิวบางอยู่แสบแดงก็เลี่ยงออกจากแดดจัดๆแบบนี้ แล้วก็ดูแลตัวเองนะคะ ขอให้หายไวๆค่ะ ด้วยความปรารถนาดีค่ะ จากKETHYค่ะ